ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน CyberBIZ นะฮะ จะพาทุกท่านมารับชมรีวิวในรูปแบบวิดีโอฮะกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Flightradar ยี่สิบสี่ นะครับ แอปนี้ เป็นแอปสำหรับติดตาม tracking เที่ยวบินนะฮะ เครื่องบินที่เราต้องการนะฮะ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องที่แบบว่าเราจะไปนัดรับคนที่สนามบินอย่างเงี้ยบางทีเราต้องไปเผื่อเวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง เพราะเราไม่รู้ว่าเครื่องบินจะมีจะมาถึงก่อนหรือว่าจะ delay กี่นาทีใช่ไหมฮะ ปัญหาเกิดอยู่ที่ความน่าเบื่อในการรอนั่นแหละฮะ เราไม่รู้ว่าตอนนี้เครื่องบินบินไปยังไง เจอสภาพอากาศยังไง แล้วก็บินถึงไหนแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนที่รอคอยอยากจะรู้มากที่สุด เพราะเป็นการรอคอยที่บางทีมัน ถ้าเราไม่รู้ข้อมูลเลยเลย มันก็จะเหมือนการรอคอยที่แสนนาน แล้วก็ว่างเปล่า ดูไร้จุดหมาย แอปพลิเคชันนี้จะเข้ามาแก้ปัญหาเหล่านั้นฮะ กับแอปที่ชื่อว่า Flightradar ยี่สิบสี่ นะฮะ โดยจะมีการแบ่งเป็น สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชัน Pro กับเวอร์ชันฟรี แต่ผมแนะนำอยากให้ซื้อเวอร์ชันฟรี เอ้ยเวอร์ชัน Pro มาใช้มากกว่า เพราะเวอร์ชันฟรีเนี่ย การทำงานของมันฟีเจอร์บางฟีเจอร์จะไม่ครบ บางทีเราดูได้แค่เครื่องบินบินไปไหนเท่านั้น แต่ไม่สามารถดูรายละเอียด การมาถึงของเครื่องบินจะมาถึงกี่โมง ลง landing กี่โมงอะไรเงี้ยดูไม่ได้ เวอร์ชัน Pro จะจัดให้เต็มในเรื่องเหล่านั้นครับ แล้วก็เวอร์ชันเวอร์ชัน Pro นั้นก็ไม่ได้แพงเลย ราคามันอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาท ประมาณ สองจุดเก้าเก้า เหรียญนั่นแหละโดยประมาณนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูการทำงานกันนะฮะ ส่วนเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อย รีวิวฉบับเต็มก็เป็นผมจะทำเป็นเทคเอาไว้อยู่ในส่วนของเว็บ manager dot co dot th นะฮะไปเปิดดูกันได้ รีวิววิดีโอตัวนี้จะเป็นแค่ส่วนเติมเต็มครับผม อ่ะ เรามา Open App กันก่อน การใช้งานแอปตัวนี้อย่าลืมเชื่อมต่อ สามจี Wi-Fi สี่จี ด้วยนะฮะ เมื่อเราเข้ามาเสร็จเราจะเห็นว่ามันเป็นหน้าแผนที่ จาก Google นะฮะ แล้วแล้วมันก็อยู่ในเขตที่ โทรศัพท์เครื่องเนี้ยอยู่ก็คืออยู่แถวประเทศไทยนั่นเอง จะเห็นว่าบนน่านฟ้าประเทศไทยก็มีเครื่องบินบินอยู่มากนะฮะ ถ้าเกิดเราอยากจะหา ว่าเที่ยวบินของเพื่อนเนี่ยมันคือมันบินอยู่ตรงไหนแล้วเราก็แค่กดลูกแว่นขยายฮะ แล้วก็ search หรือจะค้นหาแบบเป็นตามไอ้นี่ก็ได้นะฮะ ตามชื่อ ชื่อสายการบินอะไรอย่างนี้ฮะ search เสร็จแล้วก็พิมพ์เราขอตอนแรกก่อนที่เพื่อนเราจะไปอย่าลืมขอ flight ขอเที่ยวบินจากเพื่อนก่อนว่าเขาบินเที่ยวบินอะไร นะฮะ อย่างผมพิมพ์ว่า ที จี ก็คือการบินไทยนั่นเองอะก็สมมุติเราขอมาเสร็จ ที จี แล้วเข้าอะไรดี สี่หกเจ็ด แล้ว สี่เจ็ดหก แล้วกันซิดนีย์แบงคอก กดไปปุ๊บ รอสักครู่ อ่ะ เห็นไหมฮะ ข้อมูลมาแล้ว และสังเกตตรงแถบสีฟ้าข้างล่างนะฮะ ตรงนี้ อ่ะ สังเกตให้ดีมันจะมีคำว่าซิดนีย์แบงคอก โดยมันจะบอกว่าตอนนี้เครื่องบินเนี่ยคือ take off จากซิดนีย์ใช่ไหมฮะกำลัง landing เพราะมันกระพริบกระพริบอยู่เห็นไหมฮะ กำลัง landing ที่แบงคอก ตรงนี้สำคัญฮะ เป็น ช่วงเวลาคร่าวๆที่เครื่องบินจะบินถึง โดยตอนเนี้ยใช้เวลาอีก หก นาทีเครื่องบินก็จะ landing ลงสุวรรณภูมิอย่าง ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ฉะนั้นตอนนี้ก็เตรียมตัวลุกขึ้นไปยืนรอเพื่อนได้แล้วนะฮะ เพราะเครื่องบินกำลังจะลงถึงแล้วอีก หก นาทีเท่านั้น ใช้เวลาเดินทาง แปด ชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาที เห็นไหมฮะ ก็ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราดูแบบว่าติดตามเพื่อนเงี้ยช่วงแรกๆอ่ะตรงเนี้ยมันจะเป็นว่างๆก่อนเพราะว่าเครื่องบินกำลังบินอยู่นี่เป็นแถบสถานะฮะมันจะขึ้นเรื่อยๆมันคือบินใกล้ถึงเมื่อถึงเสร็จมันก็คือเต็มพอดี ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นบอกสายการบินนะฮะ การบินไทยความสูงตรงนี้เราเปลี่ยนหน่วยได้นะฮะนี่ผมเปลี่ยนเป็นเมตรแปดร้อยเก้าสิบสองเมตรเอ้าหลุดไปไหนอ่าไม่เป็นไรครับเราพูดต่อความเร็วของเครื่องบินนะฮะ เครื่องบินโมเดลอะไรเป็น Airbus อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของดาวเทียมนะฮะว่าจับกับดาวเทียมอะไรอยู่ เนี่ยครับก็เราสามารถกำหนดเที่ยวบินได้ แล้วก็ดูด้านล่างอันนี้ ก็จะเห็นว่ามันมีอันแรกคืออะไรที่เป็นเส้นๆขีดๆอย่างนี้กดลงไปครับ มันจะลบข้างบนในแผนที่เนี่ยจะลบสายการบินที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอ่ะออกไปให้หมดให้เหลือแต่เส้นทาง สายการบินที่เราต้องการจะดูเห็นไหมฮะมันก็จะมีเส้นขีดๆอย่างนี้เพื่อบอกให้รู้ว่าเครื่องบินบินจากไหนต้นทางปลายทางอยู่ที่ไหนเห็นไหมฮะตอนนี้อย่างเครื่องเนี่ย flight เอฟ ดี สองเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยก็จะถึงแบงคอกแล้วตอนนี้ไปอยู่แถวซูมได้นะฮะ โอ้อยู่แถวเนี่ยนะชลบุรีแหลมฉบังอะไรประมาณเนี้ยฮะบินอยู่ตรงนี้ละ โอเคเราก็จะได้เห็นได้ชัดเจนขึ้นเพราะว่าบางทีดูอย่างนี้มันก็ไปรวมกับเครื่องบินสายการบินอื่นด้วยดูงง อันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะอันนี้เป็นลักษณะของการ auto zoom ฮะมันจะซูมแผนที่ตามเครื่องบินบินไปไหนแล้วก็อันนี้มากดบวก ก็จะเป็นรายละเอียด ที่เพิ่มเข้ามาอีกว่าเครื่องบินเนี่ยคือเครื่องบินอะไร นี่เครื่องบินของอะไรเนี่ย Air Asia เห็นไหมฮะบินไปไหนเวลา อันนี้เป็นเวลาตามตารางนะฮะเนี่ยเวลาตามตาราง ต้นทางเวลาตามตารางปลายทางส่วนอันนี้เป็นเวลาจริงสำคัญมากฮะเพราะบางทีเครื่องบิน delay เห็นไหมฮะ ตามตารางควรจะขึ้น สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า แต่ตามเวลาจริงขึ้นตอนเที่ยง สิบสอง ลงถึงปลายทางตามเวลาควรจะ สิบห้าจุดหนึ่งห้า แต่ถึงแต่เวลาจริงโดยประมาณจะอยู่ที่ประมาณแค่ สิบห้าจุดศูนย์สี่ เองก็คือสามบ่ายสาม สี่นาที แล้วก็ตรงนี้เป็น progress bar ก็คือบอกว่าแบบแถบสถานะนะครับว่าตอนนี้เครื่องบินบินถึงไหนแล้วเหลือกี่นาทีนี้เหลือสิบเก้า สิบแปดนาทีจะลงสนามบิน รายละเอียดข้างล่างนี้ก็จะเป็นเรื่องของ พวกเที่ยวบินต่อตัวเครื่องบินเองนะฮะ Aircraft ก็คือ บินด้วยเครื่องบินอะไรนะครับ ดาวเทียม altitude นะฮะ speed ความเร็วบินที่ความเร็วเท่าไหร่ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงนี้เราเปลี่ยน หน่วยได้อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ radar ที่จับแล้วก็ ตัวโค้ดรหัสนะฮะรหัสที่แจ้งเขาเรียกอะไรรหัสจาก transponder บนเครื่องนั่นเองแหละครับ โอเค ขอกลับมาก่อนอ่ะกดสักเที่ยวหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญนะฮะที่ผมชอบมากเลยสำหรับแอปพลิเคชัน Flightradar ยี่สิบสี่ ก็คือมันสามารถดู แผนที่แบบสามมิติได้อ่าเมื่อเรากดมาในโหมด สาม ดี นะฮะเราจะเห็นว่า นี่คือมุมมอง มันจะเป็นการจำลองฮะมุมมองที่มองจากเครื่องบินลงมาสู่ภาคพื้นดิน นะฮะเขาเรียกหรือเรียกมุมมองแบบ bird eye view นั่นเอง ก็จะเราก็จะสมมุติว่าเครื่องบินเนี่ยมันบินถึงจุดไหนแล้วเราก็จะทำให้เราแบบเห็นภาพจริงมากยิ่งขึ้นนะฮะสมมุติว่าเหมือนเราอ่ะเป็นเครื่องบินแล้วเรามองลงมาที่พื้นภาคพื้นดินนี่คือภาพภาคพื้นดินฮะ โดยมันจะใช้วิธีการจำลองจากตัว Google Earth แทนนะฮะ เพราะว่าโหมด สาม ดี เนี่ยจะเวลาเราใช้เนี่ยเราต้องลง Google Earth ไว้ในเครื่องก่อนด้วย เพราะมันจะลิงก์กับระบบ Google Earth ที่อยู่ในสมาร์ทโฟนของเรานะครับอย่างเงี้ยบินถึงไหนแล้วเราก็จะเห็นเห็นไหมฮะ เห็นถึงแม้กระทั่งตอนเวลามัน landing เลยนะฮะ เราเห็นสนามบินเลย เพราะมันก็ลงที่สนามบินแล้ว ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้แอปตัวนี้มีสีสันในการติดตาม tracking เครื่องบิน ในการแบบว่าเดินดูจะได้รู้ว่าเพื่อนเราบินถึงตรงไหนแล้วนั่นเองครับผม โดยรายละเอียดของส่วนเวอร์ชัน สาม ดี เนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆกันก็คือมีรายละเอียดการบินต่างๆ track latitude altitude speed ใช่ไหมฮะ โอ้โห ระดับการระดับไอเนี้ย altitude นี่กำลังลดต่ำลงมาเรื่อยๆฮะว่าจะถึงสุวรรณภูมิแล้วเครื่องบินกำลัง landing แล้วฮะ speed ก็ลดลงมา อ่า เวลาที่ถึงโดยประมาณเห็นไหมฮะ ก็ทำให้การรอเพื่อนเรารอญาติเราไม่น่าเบื่อต่อไปแล้วนะครับ อ่ะ มาดูข้างๆกันบ้างข้างๆ อันนี้ เมื่อเรากดตรงสาม สามขีดเนี่ยก็จะเป็นเมนูขึ้นมานะฮะ เมนูก็จะมีอันแรก jump to area นี่ก็จะ move กดให้ดู move ไปสำหรับเขตต่างๆ โซนต่างๆนะฮะ ยุโรป North America กดไปยุโรป มันก็จะไปดูแถวๆยุโรปว่ามีเที่ยวบินอะไรบินอยู่ตรงนั้นบ้างเห็นไหมฮะต้องใช้เวลาโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ โหลดข้อมูล เพราะข้อมูลนี้เขาดึงมาจากเซิร์ฟเวอร์ส่วนกลางนะฮะ เห็นไหมเต็มเลยฟิลเตอร์นี้ก็เป็นการกรองนะฮะ กรองว่าเราอยากจะให้เห็นเครื่องบินลักษณะแบบไหนบ้าง Aircraft Filter เห็นไหมฮะ Altitude Filter อะไรอย่างเงี้ย กรอง Speed Filter ว่าจะให้แค่เครื่องบินที่บินความเร็วเท่าไหร่ มองเห็นในแผนที่ แล้วก็ alert แจ้งเตือนนะฮะ แจ้งเตือนเมื่อเมื่อมีเครื่องบินสายการบินอะไรก็ตามที่มีปัญหาด้านวิทยุสื่อสาร หรือแม้กระทั่งเรื่องของเครื่องที่มันเกิด accident พูดง่ายคือพูดตรงๆเลยคือเหมือนเครื่องกำลังจะตกนั่นเองฮะ มันจะมีการแจ้งเตือนด้วย เราจะได้ติดตามเฮ้ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะมันสามารถตั้งตั้งแบบว่าเป็นแจ้งเตือนเป็นเสียงร้องขึ้นมาที่โทรศัพท์ได้แล้วก็เป็นระบบสั่น แล้วก็มีข้อความขึ้นข้างบนอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ส่วนของ เอ อาร์ เอ อาร์ นี้ก็เหมือนกับแบบว่าทำให้เราเห็นนะว่าตอนนี้เหนือ เหนือเหนือย่านฟ้าที่เรายืนอยู่นะเหนือท้องฟ้าขึ้นไปเนี่ยมีเครื่องบินอะไรบินอยู่ตรงเราบ้างนะครับผมโดยเราสามารถที่จะเลื่อนโทรศัพท์ดูได้นะฮะอันนี้ก็ไปติดตามได้ในส่วนของรีวิวบทความนะผมเขียนไว้ค่อนข้างละเอียดแล้วครับและนี่ก็คือการทำงานคร่าวของแอป Flightradar ยี่สิบสี่ นะฮะซึ่งจะเห็นว่าแอปเนี่ยมีทั้งบน คือมีทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็มีทั้งบนเว็บไซต์ด้วยนะฮะสามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ได้ถ้าคนที่มีสมาร์ทโฟนนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือบทความรีวิวฉบับเต็มนะฮะเราจะเผยแพร่บนเว็บ manager dot co dot th นะฮะในส่วนวิดีโอนี้อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นแล้วว่ามันจะเป็นแค่ลักษณะการใช้งานคร่าวๆ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจน มากกว่าการอ่านจากบทความรีวิวนะฮะที่เป็นตัวหนังสือบางทีเราจะไม่เห็นภาพชัด เราทำวิดีโอตัวนี้มาเพื่ออธิบายตรงนั้นครับ อย่างไรก็อย่าลืมไปติดตามต่อนะครับ บนเว็บ manager dot co dot th แล้วก็เว็บ manager dot co dot th slash cyberbiz นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ